นะคะเมื่อกี้เราก็ได้พูดคุยกันในเรื่องของวิธีและก็ประโยชน์ของ ไตรโคเดอร์มาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาเพื่อที่จะ ให้ผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะหรือนักเรียนนักศึกษา พาไปเผยแพร่ แนะนำชาวบ้านหรือเราจะเอาไปผลิตใช้เองในครัวเรือนก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นหัวเชื้อไตรโคเดอร์มา ถามว่าหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเราได้มาจากไหนนะคะในท้องตลาดทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็จะมีจำหน่ายนะคะแล้วก็ที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีสนับสนุนให้ประชาชนทั่วไปใช้ รับบริการได้ฟรีนะคะไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรโดยนำบัตรประชาชนแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราขอเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองนะคะก็คือข้าวสาร นะคะถามว่าข้าวสารเนี่ยเราจะเลือกอย่างไร การที่เราเป็นเกษตรกรนะคะการผลิตเนี่ยเราต้องคำนึงถึงต้นทุนต้องต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวสารที่เรา จะคัดมาก็เป็นข้าวแดงนะคะราคาประมาณ 13-15 บาทก็จะเป็นการลดต้นทุนอันที่สองก็คือข้าวที่ผ่านการขัดสีน้อย ไม่มีสารเคมีก็จะเป็นอาหารที่ดีของเชื้อจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาของเรานะคะอย่างที่สาม นะคะ ก็คือ หม้อหุงข้าวเรามีข้าวสารแล้วเราต้องหุงนะคะเราต้องใช้ ข้าวสารแล้วก็เป็นข้าวที่หุงเสร็จถึงจะมาเพาะเชื้อได้นะคะ อย่างที่สี่นะคะก็คือถุง เดี๋ยวพอเราหุงเสร็จเราจำเป็นจะต้องบรรจุใส่ถุงแล้วก็หยดเชื้อนะคะ เชือกหรือไม่ก็ยางเส้นนะคะแล้วก็ เข็มนะคะจะเป็นเข็มหมุดหรือตะปูเล็กแบบนี้ก็ได้นะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นถ้วยเอาไว้ตวงข้าวสารนะคะเพื่ออัตราส่วนว่าเราจะหุงข้าวยังไงเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการเพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาเราก็ใช้อุปกรณ์ในการตวงนะคะ ทัพพีเอาไว้ตักนะคะเอาไว้บรรจุ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะเดี๋ยวเราจะต้อง ฆ่าเชื้อ นะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาของเรานะคะโดนทำลายเราจะต้องฆ่าเชื้อบนโต๊ะอะไรให้เรียบร้อยก่อนบรรจุนะคะก็คือแอลกอฮอล์75 หรือ 70% ที่เราใช้ทั่วๆไปนะคะลำดับต่อไปนะคะสุดท้ายก็จะเป็นตาชั่ง ถามว่าตาชั่งเอามาทำไมนะคะตอนที่เรา บรรจุข้าวที่สุกแล้วเราก็ชั่งประมาณ200 กรัมถึง200 กรัมถึง300 กรัมหรือ2 ถึง 3 ขีด เพื่อที่จะให้ บรรจุในถุงเท่าๆกันแต่โดยทั่วไปถ้าเกิดไม่มีตาชั่งเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะก็แค่ประมาณ 2-3 ทัพพีต่อ1ถุงเท่านั้นเองนะคะนี้เราเหมาะสำหรับผู้ที่ผลิตเพื่อจำหน่ายด้วยนะคะ เข้ากันนะคะเราจะใช้ อัตราส่วนนะคะ 1 2 3เสร็จแล้วนะคะพอเราใส่หม้อเสร็จเราจะต้องล้าง2ครั้งนะคะล้างน้ำ2ครั้งเราไปล้างกันค่ะ ล้าง เพื่อที่จะเอา เศษต่างๆนะคะที่อยู่ในข้าวสารออก แล้วก็ทำความสะอาดข้าวสาร เพราะเชื้อไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อที่เซนซิทีฟนะคะ จำเป็นจะต้องคำนึงถึงความสะอาด2ครั้งแล้วนะคะ นะคะหลังจากที่เราล้างข้าวสารไป2ครั้งแล้วทีนี้ เรามาใส่น้ำนะคะเพื่อที่จะหุงเมื่อกี้เราใส่ข้าวสารไป3นะคะอัตราส่วนก็คือ3ต่อ2ข้าวสาร3นะคะใส่น้ำแค่2โอเคนะคะหรือพอให้ข้าวสารเราสังเกตได้นะคะให้พอน้ำจมข้าวสารก็พอนะคะหรือเสมอข้าวสาร พอเราเติมน้ำนะคะ3ต่อ2หรือสังเกตได้ว่าน้ำกับข้าวสารนะคะพอเลยข้าวสารมาหน่อยนึงก็ถือว่าโอเคนะคะถามว่าทำไม เราไม่หุงให้สุกเหมือนข้าวที่เรากินนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อข้าวสุกมันจะเป็นเชื้อเป็นอาหารที่ดีของเชื้อราไตรโคเดอร์มาแต่สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงคือมันจะทำให้เน่านะคะพอเชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นระยะเวลาที่เราจะเก็บรักษาได้ไม่นานนะคะ 2-3 วันก็จะเน่าเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารหรือว่าที่ดีที่สุดของเชื้อไตรโคเดอร์มาข้าวที่ ดีที่สุดก็คือพอสุก ก่อนที่เราจะบรรจุแล้วก็ฉีดหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะเราต้องใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อในบริเวณพื้นที่ที่เราจะ ใช้วาง โอเคพื้นที่ที่เราจะวางนะคะบนโต๊ะนี้เราก็ฉีดฆ่าเชื้อ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเอาละค่ะลำดับต่อไปเราก็จะมาบรรจุเข้านะคะที่เราหุงสุกแล้วเนี่ยใส่ในถุงเพื่อที่จะหยอดเชื้อหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาในลำดับต่อไปนะคะ ทำข้าวให้ร่วนซุยขึ้นมาก่อน เห็นไหมคะว่าจะไม่สุกนะคะข้าวจะไม่สุก ยังเป็นเม็ดร่วนๆอยู่ การบรรจุถุงนะคะเราอาจจะเหมือนที่ว่าถ้า เราไม่มีตาชั่งเราก็ใช้ประมาณ2ทัพพี ถุงนะคะเราจะใช้6 คูณ 12เป็นถุงร้อนนะคะ การตักข้าวอย่างที่บอกถ้าเราไม่มีตาชั่งนะคะเราก็ใช้2ทัพพี ในเบื้องต้นเราใช้เสร็จนะคะก็ใช้มือเกลี่ยๆวางเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ ข้าว เย็นพอสมควรก่อนนะคะเพราะว่าเราจะใส่เชื้อในภาวะร้อนๆไม่ได้เนื่องจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิต ทำไมเราถึงใส่ตอนร้อนคะเพราะว่าความร้อนนี้จะได้ฆ่าเชื้อต่างๆที่ ติดอยู่ใน นะคะเมื่อกี้เราก็ได้บรรจุข้าวใส่ถุง ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องหยดหัวเชื้อ ตาไตรโคเดอร์มานะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันยังร้อนอยู่แต่เราจะรู้ยังไงว่าถึงเวลาที่เราจะต้องหยดหัวเชื้อแล้ว โดยใช้นะคะใช้หลังมือเรานี่แหละง่ายๆเลยไปตั้งทับดู ใช้หลังมือนะคะตั้งทับดู ถ้าอุ่นๆนะคะพออุ่นๆ เราตั้งมือได้นะคะสัมผัสได้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พออุ่นก็ถือว่า สามารถที่จะหยดหัวเชื้อราไตรโคโด1 2 3 4 5นะคะ4 ถึง 5 หยด แล้วก็ผูกถุง นะคะเราต้องผูก เราอย่าผูกแบบถุงแกงนะคะเราผูกถุงธรรมดาแล้วก็เว้นเนื้อที่เอาไว้ เพื่อที่จะ1นะคะอ้าวขาด เพื่อที่จะ มีช่วงให้ ออกซิเจน นะคะมีช่วงที่จะให้ออกซิเจนเข้านะคะ ผูกถุงเอาไว้ แล้วก็เมื่อกี้เราใส่แล้วก็เขย่านะคะเขย่า เพื่อให้เชื้อหัวเชื้อ ที่เราหยอดลงไปนะคะ ได้ผสม ให้ข้าวสาร ข้าวสุกที่เราหุงเอาไว้เนี่ยได้สัมผัสหัวเชื้อทั่วๆนะคะ เขย่าเขย่า นะคะพอเสร็จแล้ว เชื้อจุลินทรีย์เชื้อรานะคะเชื้อราไตรโคเดอร์มาเขาต้องการออกซิเจนเพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเราก็ ใช้เข็มที่เราเตรียมไว้นะคะ เจาะ บริเวณปากถุงที่เราผูกนะคะ สักประมาณ30นะคะ30 ถึง 40นะคะเมื่อเราหยดเชื้อและก็เกลี่ยวางเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ถือว่า เราสำเร็จในเรื่องของการเพาะเชื้อนะคะแต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเราจำเป็นจะต้องรอใช้ระยะเวลาให้จุลินทรีย์เขาได้ เกิดการผสมผสานหรือว่าได้เกิดการ หมักเชื้อ7วันนะคะแล้วเราจะติดตามว่าวันที่2ที่3ที่4ถึงวันที่7เนี่ยลักษณะการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงนะคะส่วนหัวเชื้อที่เหลือนี้1หลอดนะคะใช้ได้ประมาณ5กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเหลืออยู่เราก็สามารถจะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้โดยการที่เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะสามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้หัวเชื้อก็จะไม่เปลืองนะคะไม่ใช่ว่าใช้ไม่หมดแล้วมันจะเสียไม่เสียนะคะก็ ในลำดับต่อไปก็รอดูนะคะว่าวันต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นกับหัวเชื้อที่เรามาเพาะนะคะ แต่ข้อสำคัญที่ต้องฝากไว้ก็คือว่าเมื่อเรา รอที่จะครบ7วันเนี่ยสิ่งที่ห้ามโดนก็คือ1ห้ามเอาไปตากแดดนะคะเราตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องอยู่ในบ้านของเรานะคะไม่ให้สัมผัสแดดโดยตรงเพราะว่าเนื่องจากว่าเชื้อนี้เป็นเชื้อราที่มีชีวิตถ้าโดนแดดเดี๋ยวเขาก็จะตายก็ไม่สามารถที่จะ ผลิตเชื้อไตรโคเดอร์มาให้เราได้นะคะหัวเชื้อเขาจะตายเพราะฉะนั้นเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะตรงไหนก็ได้ในบ้านของเรานะคะ ก็ฝากเอาไว้เป็นทริคนิดนึงนะ